คือการที่หนูไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อกี้มันพลาดถูกไหมเมื่อกี้มันเพี้ยนอะไรเราอยู่ในห้องซ้อมห้องสามารถพลาดได้ เออเพราะว่าห้องซ้อมอยู่ แต่ถ้าเหมือนในห้อง on stage เขาพลาดก็ได้
แม่นครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าจะพลาดเรียนรู้จากมัน เรียนรู้จากสิ่งที่มันพลาด แล้วเรากลับไปปรับปรุงไหมที่จำเมื่อกี้ ห้ามตามเพลง แล้วเวลาเรามาบอกเอาออกวีบี หนึ่งสองสาม ตามเมโลดี้ในฝนตกพุ่งพุ่ง โอเค มันสิเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเวลาที่อยู่บนเวทีหรือแบบ on stage อะไรเงี้ย สิ่งที่พี่อยากจะบอกบางหลายคือ เวลายืน ยืนเบิ่งกระจกปุ๊บยืนก็แค่ ยืนให้มัน neutral ก็คือยืนให้มัน balance กับอะไร แล้วมันสีมันคง เวลาอยู่ในเวทีปึ๊บยืดอกนิดนึงปึ้ง เวลาถึงเขาลองแบบ ว่าฉันคิดถึงและยังคิดถึงในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย